เปิดเสียงเปิดเสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ใช่พี่ศาสีวันไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้กลัวกบค่ะ
ขออภัยฮะ
บอสอ่านผิดค่ะคนเดียว
ขออภัยนะครับพี่เดี่ยวสกสิบมา
ค่ะ
พี่ศาสีวันนามสกุลอะไรนะฮะ
เกลือกรอบค่ะ
ชื่อ
เพื่อกอบ
เพื่อกอบ
ชื่อเล่นชื่อเล่นอะไรคะ
ใช่ค่ะ
เห็นโปรไฟล์มันอยู่ต่างประเทศไหมฮะหรืออยู่หรืออยู่ไทยครับ
อยู่ไทยค่ะ อยู่ไทยค่ะ
อ๋อทีเนี้ยได้ดูไลฟ์สดอยู่เนาะก็เลยจะถามว่าสะดวกบินไปเที่ยวกับโตเกียววันที่สิบสี่มกราคมถึงสิบหกไหมครับ
ใช่ อ่า สะดวกค่ะ
ว้าว จบละอย่า
ได้ละ
ดูจากทรงแล้วพาสปอร์ตของพร้อมใช่ไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวไปเช็คก่อนไม่แน่ใจหัวอายุไหม
อ๋อ
เออ
อันนี้พี่อยู่จังหวัดไหนนะฮะ
กาญจนบุรีค่ะ
โอ
ภาคกลางภาคก้ลาง
ภาคกลางเลยติดตามโตเกียวมิวสิกมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
อันนี้ก็คือพร้อมไปเลยเนาะไม่ได้
ชอบใครเป็นพิเศษไหมคะมีชอบใครเป็นเมนใครเป็นเมนใครคะ
อ่า อ่า ได้บัตรจากบ้านชอปเปอร์ค่ะ
อ่
อ๋อ
อ๋
ได้บัตรจาก
า
อ
บ้านพี่ชอปเปอร์
เอ๊ะแต่ว่า
กติกาเราต้องเป็นคนซื้อจริงใช่ไหม
กติกา อ่าใช่ทีเนี้ย บ้านชอปเปอร์อ่ะพี่พี่ รบกวนรบกวนพี่ศาสิวันน่ะทักไปหา
อ่าค่ะ
บ้านชอปเปอร์เนาะแล้วก็
อ่า
ถามคนที่ว่าคนที่เขาซื้อให้พี่อ่ะเออว่าเขาเขาจะให้พี่ไปหรือยังไงก็ก็คุยกันลองลองคุยกันนะครับพี่แล้วสรุปให้ผมวันนี้นะครับ
อ่าได้ค่ะ
ได้ครับยังไงช่วยติดต่อกลับมาเด้อ
ทักเพจได้เลย
ได้ค่ะ
จ้าบัดดีจ้า
ค่ะ
วู้
อืม
แต่ว่ากติกาเราคือให้แกไปคุยกับคนที่ซื้อบัตรก่อน
อ่าถ้า
ว่าเขา
ถ้าคนที่ซื้อบัตร โอเคพร้อมก็ให้ให้ให้ไปได้ให้
โอเค
ใช่แต่ให้เขารับทราบด้วยกันทั้งหมดทั้งสองฝั่ง
พี่สันติวัน ใช่ใช่ใช่จะได้ไม่มีปัญหาเนาะป้องกันไว้เอาใหม่เหรอ
มา อีกหนึ่งท่านจ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วนี่
เดี๋ยว ขอขอ ฮะ
อ๋ออยู่คนสละสิทธิ์เนาะ
ใช่ใช่ขออีกคนเอาเอาใหม่ได้ไหมคะเคลียร์เคลียร์หมายเลขหนึ่งนะเคลียร์หมายเลขหนึ่งต่อไปให้พิมพ์
ใช่ใช่ใช่ สอง
พิมพ์สองเข้ามาค่ะใคร
ใช่
กดกดสองเข้ามาค่ะกดสองเข้ามา
อ่า
เข้าอยู่ข้างใน
แล้วต้องเปลี่ยนที่
เออ
ไปข้างในไหมเอาโทรศัพท์เข้ามาหน่อยนะ ใครเพลงอย่างคือ ตะดึกตุ่น
อนาถา
เอออันนี้สว่างกว่าไหม
เออได้อยู่นี่
เออเออเออ ใครจะได้นะ
คือหัว
มาลง
ลืมแล้ว
หมายเลขอะไรนะนี้หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
สองบอก
สองค่ะใครพร้อมบินกดสองเข้ามาใครพร้อมบินไปเวียดนามวันที่
สอง
สิบสี่ถึงสิบหก มกราคมนี้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคที่อยู่ที่อยู่ในไลฟ์สดนี้กติกานะที่อยู่ในไลฟ์สดตอนนี้และอยู่ในกลุ่มปิด อี พี ที่สี่สิบตอนนี้กดสองตอนนี้เข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวบอสจะ random นะคะ กดมากมีสิทธิ์มากนะกดมากมีสิทธิ์มาก
มาเลยคนพร้อมบิน
อ่า
กดมา
อนุโลมแล้วกันว่าใครที่ได้บัตรฟรีมาต้องไปเคลียร์กับเจ้าของคนที่คนที่ซื้อบัตรให้นะคะว่าว่า
อืม
ว่าเขาจะให้ไปไหมโอเคไหม
ว่า ใช่เขาโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะคะจะได้ไม่มีปัญหากันเนาะ
อืม มา พอไหมจ๊ะ
มาจ้ะมาจ้ะ
เดี๋ยวรอให้เขารันเยอะก่อนเนาะ
ใช่กดสองเข้ามาเรื่อยๆนะคะกดสองเข้ามา กดมากมีสิทธิ์มากกดมากมีสิทธิ์มากนะคะ ป้าพาบินไหม
หรือว่าถ้าไม่ได้อยากซื้อบัตรเพิ่มก็ซื้อได้เพราะว่าเราจะมีรับน้องที่เวียดนามรับน้องโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองแล้วก็
ใช่
มีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลยครับติดตามรอบนี้ อี พี สี่สิบไม่ได้ไปด้วยแต่ว่าก็ได้รับชมอยู่บ้านก็ถือว่าคุ้มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ยังซื้อได้ไหมก็ยังขายอยู่
ซื้อได้เลย
ซื้อได้
เออก็ยังขายอยู่
แม่
ก็ยังขายอยู่พี่น้องเด้อ
นอกจากจะไปเที่ยวแล้วยังมีกิจกรรมนะคะยังมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายดู
อืมอืม
กดสองเข้ามาจ้ากดสองเข้ามาจ้า อ่ะคนกดสองเห็นจูมงขึ้นหลายแผล
สอง
อืมมีแต่คนกดให้จูมง
จูมงเฮ้ยเมื่อกี้พร้อมไปแล้วนะพี่เมื่อกี้เนาะ
ใช
ใช่
หนูมีแชท่แล้วเขาไม่รู้
พร้อมมากพร้อมมาก
มีมี
แคปไปเนี่ยล่ะพี่จิลง แคปไปแล้วก็ส่งมาให้บอส
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวลำดับต่อไปก็เราก็จะดำเนินการจองตั๋ว
อันนี้เขาได้มายังไง อืม
นะคะเรื่องที่พักเรื่องเอ่อทริปทัวร์ต่างๆให้ให้กับผู้โชคดีของเรานะจ๊ะ
อืมอืม
กดสองเข้ามากดสองเข้ามาจ้ากดสองได้อยู่ใครที่อยู่ในกลุ่มสี่สิบแล้วใครที่ดูไลฟ์สดตอนนี้กดใครที่พร้อมบินวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มกราคมนี้ไปที่เวียดนามนะคะกดสองเข้ามาค่ะกดสองเข้ามา กดสองเข้ามาเช้าของวันที่สิบสี่เย็นของวันที่เราจะไปเช้าของวันที่สิบสี่เนาะแล้วก็กลับเย็นวันที่สิบหกนะคะ
อืม
กดเข้ามาเลยจ้า
กดเข้ามาเลยกดเข้ามาเลย
อ๋อ แคปหน้าจอ
อะไรบอกเฮ้า
อ่ะห้าวิสุดท้าย
อ่ะสิบวินับนับนับหนึ่งสิบ
น้องสแตมนะคะ
ห้า
แอร์คือผู้หญิง
สี่ สาม
กดสองจ้า
สอง หนึ่ง
อ่า
พร้อมหรือยังคะ
อ่ะ รันแล้วนะ
บอส
โอเค
เดี๋ยวอันนี้จะจับเวลาไหมจับเวลา
อันนี้จับไหมคะ
เลื่อนไหม
ไม่ก็เราก็
โอเคตามตามตามเลยอืม
โอเคตามบอสนะคะ
เรานับเลยที่ละ อิงบดึงตึงตึงอ่ะลองไปเพลงไปไหมลองเพลงไปไหมแล้วก็หยุดจึ๊กไปเลยไหม
โอเค
เราจะได้ขึ้นไหม
ลองเพลงอ่ะดูลองเพลงคู่จูนดูทายซาซิมาดู
เออคุณเลยลูก
สีแดงไหม
ชุดแดงๆหรอ
คนนี้นะมัน
พยอมคนมาหัวหรอ
พยอมคนละหัว
อ่ะโทรขอเบอร์โทร
ถูกไหมนะ
โทรขอเบอร์โทรคุณอะไร
คุณยานี
คุณยานี คุณยานีนี่อ่ะ คุณยานีนี่ขอเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ
ยึดตาม iPad นะคะยึดตาม iPad นะคะ
คุณยานี
อืม
อ่าของสุดที่เบิร์ของที่คุณเนี่ย
ซื้อไหม ขอเบอร์โทรติดต่อด้วยคุณยานี
สวัสดีจ้าติดต่อจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ะ
มันเนี่ยโทษจนเมื่อยจนเบิดเงินอินสแตมเบิร์ด
โทษจังเลย อีหลีโทษจังเงินเบิร์ด
จนเงินน้องสแตมหมด
รบกวนขอเบอร์โทรติดต่อจ้า มีแต่คนหายจุ่มไม่เดิม
คืออะไรคืออะไรเกิดขึ้นดิ
มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นทำไมอ่ะ
จูมงหมายถึงพี่ชายของยูริเหรอ
ใช
ใช่
่
อยากให้อยากให้ชั่วโมงได้ไปด้วย
เมื่อนางนางทำคลิปด้วยกันนี่แหละนางทำคลิปขายตัวด้วยกัน
อ๋อ ค่ะฮะ
หมายถึงว่ายูรีนะถ่ายคลิปขายตัวแล้วเป็น feel แบบว่าเป็น
อืม
story ว่าจูมงนะอยากไปด้วย
ตอบแชทด้วยจ้าพี่ยานีจ้า
อุ้ยอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว
แต่แต่บอกก่อนเนาะว่าถ้าสองคนนี้สละสิทธิ์อีกคือจบแล้วเนาะ
ใช่
อืม ถ้า บอกหมายถึงว่า confirm confirm มือนี้แล้วกันขนาดหน้าคนเป็นสละสิทธิ์
อืม
อุ้ย
ก็จบแล้ว
มาละ
ไอ้ เป้
เออเออเออ
ไอโฟนสิบหกมันสวยเนาะ
ซื้อเองจ้า
เนาะ
จริงเหรอ
ฮัลโหล
วะ
สวัสดีครับผมใช่พี่ยานีไหมครับ
ใช่จ้า
ได้ซื้อบัตรเข้ามาไหมครับ
กลุ่มปี
ซื้อจ้าซื้อ
ได้บัตรฟรีหรือว่าซื้อเองครับ
ซื้อเองจ้า
ว้าว
เลิศ
จากจังหวัดไหนครับ
จากนนทบุรีจ้า
เลิศ
อันนี้สะดวกบินวันที่สิบสี่ถึงสิบหกนี้ไหมครับ
ใกล้ๆ มกรา
พี่ไม่สะดวกบินพี่ขอสละสิทธิ์ให้จูมงได้ไหม
ว้าว
ได้ไหมอ่ะ
อันนี้อยู่ที่บอสนะคะไม่มีใครตอบได้
ขึ้นอะไรขึ้นอยู่
ได้ไหมจ๊ะ
นะคะ
กับบอ
อ่ะอันนี้ก็อยู่ที่คนสิทธิ์เขาสิทธิ์ของพี่สิทธิ์ของคุณ
เออ
อ่า
คุณ สิทธิ์ของพี่ยานีพี่ยานีบอกว่าตัวเองไม่บิน
จ้า
อ่
เนาะ
จ้า
า
แล้วจะให้ใครบินนะฮะจูมง
จูมงค่ะ
จูมงซึ่งเป็นพี่ชายของยูริ
ยูริ
ใช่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 ค่ะ
อันนี้มอบสิทธิ์
เพราะอะไรครับเพราะอะไรถามหน่อย
เพราะว่าอะไรนะฮะ
เพราะว่า แบบ ชอบยูรินะจ๊ะเขาเป็นพี่น้องกันนะจ๊ะ
อ๋อคืออยากให้เขาไปด้วยกันใช่ไหมฮะ
ใช่จ้า
อืมโอเคงั้นก็เคารพการตัดสินใจของของพี่ยานีเพราะว่าเป็นผู้ซื้อบัตรแล้วก็เป็นสิทธิ์ของพี่ยานีซึ่ง
ใช่
ถูกต้องตามกฎกติกาของเรา นะครับผมงั้นก็ยินดีกับน้อง
จ้า
จูโม
จูม ง จูมงพี่ชายโยริ
ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ซื้อบัตรจองตั๋วพวกเราตลอดเวลาเลยนะครับ
ขอบคุณจ้า จ้า จ้า จ้าจ้า
ขอบคุณครับผม
จ้า
โอ้
มาเลยเท่
ไม่ทีนี้ทีนี้ต้องไปบังคับจูโมงให้ไปนะจูโมงต้องไป
<laughs>
บักจูมงไปใส่โทษอย่างนี้
นะ ถ้าถ้าจูโมงสละสิทธิ์ก็คือจบเลยนะ
ไม่รู้จักเฟซนางอ่ะ
โทรหายูริสิ
ยูริ
ยูริอยู่นี่ไหม
ยูริอยู่นี่
อยู่
แม่โทรบอกยูริลงมาได้ไหม
อยู่ข้างๆได้เดี๋ยวแม่โทรให้
ให้เขาติดต่อจูมงว่ามันจะไปไหมถ้าจูมงไปจะได้จะได้เปลี่ยนใหม่เลยนะไม่ใช่อะไรหรอกอืมให้เขาพูดว่าน้อง
อยู่ห้องกับกล้องหรือเปล่า ในไลน์นี้เนาะ
ยูริมานี่หน่อยจ้า
ไปบอเลย ให้มันสรุปว่าโอเคคุณเมื่อกี้ว่าจะไปคุณสัตว์คุณแรกเชื่อนะ
สสิการ
สัตว์สิมน
แต่ซิมอน
สละสิทธิ์
เออสสิ สสิการ
ลืมกันลืม
ยูริมาห้องสิแต่ลูก
เอาอยู่ที่มาถามสิว่าเขาจะไปจริงไหมคนที่เขาสละสิทธิ์ให้เนี่ย
จ้า
ถ้าไปไปจะได้โทร
พี่กลัว
ด่วนเด้อด่วน
ให้ให้ยูริโทร
ใช่
ด่วนเลยเด้อ
หาจูโมงเลย
จ้าจ้า
เพราะมีการล็อกอย่างดี
ไม่มีการล็อกมงนะคะ
จูโม่งเนี่ยคืออ่านจอยๆคือมานั่ง
พอ
ใช
กินเดียวสิ
ตื่นพอ่ตื่นกำลังมา
จอยๆมานั่งกันดี
สิมาลองม่วงจะไหนเต็นจนเมียโทรศัพท์จนเงินหมดในเครื่องมันมีสามพันจนว่าหมด
มันล็อกอะไรโทรจนบินใครก็ไม่รับ
เด้
เป็นนกจนว่าปีกหัก
มาแล้ว
โทรไปการจน้โทรไปกาญจนบุรีนาทีละพันหรือเปล่านี้แบตอันแบต
มาแล ว
เอาแบบเอ้า
หมดเลย
นั่น
ช่วยหรอกมันดับแล้ว
เราเอาของ
มา
ผู้ใดใส่
เจ
พี่เด๋บอกมาอยู่
ขึ้นผู้ใดขึ้นอยู่ดี
ไอ้บอกมา
กล้องเปิดเปิดแน่มันดับเข้ามา มานี่ลูก
มีเรื่องจะถาม
มีเรื่องจะคุยด้วย
เออดี
มึงคิดได้ดูอะไรจบไหม
มีเรื่องจะคุยด้วย
ไปทำอะไรมา
ไม่ได้ดูเอาก็รอหน่อยมือนี่ หนาใส่ให้
ไม่ต้องแต่งหน้าเด้อลูก
เอฟ ซี หนูนี่พี่ยานีนี่นี่นี่พี่ยานีนี่เขาซื้อบัตรจองตั๋วรอบสี่สิบใช่ไหมแล้วเขามีสิทธิ์เขาบอสบอสเรนดัมสุ่มเขาเป็นชื่อเขาเขาไปเวียดนามแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ไปเขาสละสิทธิ์ให้กับจูมง
ได้ไปด้วยนะ
จูมงพี่ชายเธอ
จูมงเป็นใคร
ครับ
เป็นพี่ชายใช่ไหม
แม่นครับ
ทีนี้น่ะ โทรหาจูมงว่าจะไปไหม
ตอนนี้
ได้ไหม
โทษตอนนี้เลยเนาะ
ใช่เพราะว่าจะได้รู้พร้อมกันว่า
เออตัวตอนนี้
โปร่งใสไหม
ถ้าจูมงไม่ไปบอสจะตับไหมบอสจะรอบอีกครั้ง
ใช่ถ้าจูมงบอกว่าไม่ไปครับผมบอกอยากไปผมยัน จะได้เห็นอื่น
เครื่องบินผมยานเครื่องบินผมยานเวียดนาม ผมยานเฟอ เดี๋ยวหาคนไหม
เนี่ยเบอร์
ผมอยากต้องอยู่ทลายไปทางอื่นรอบอก
ยานอยู่
เอาดราม่า
กำลังโทรครับ
เออเห็นไหมล่ะแต่คนอยากให้จูมงไปเยอะนะ เอฟซีเธอน่ะอยากให้จูมงไปเยอะมาก
ใช่ใช่มีแต่เอฟซี นะเมน
ใครข้างหลังมา
โทรบ่ติด
เอานายอยู่ใกล้ใครไหม นายอยู่อาศัยอาศัย
มาเมีย
อยู่ใคร
กับแม่ไหม
น่าแม่น่าจะบ่อยู่ครับเบอร์ธรรมดาบ่มีครับมีแต่มีแต่อันนี้ครับ
นะมีเบอร์ธรรมดากันเนาะ จบไอายกับน้อง
มีไล่บอ
ไลน์ก็บ่มีครับมีแต่เฟซอย่าง
จบ
อ๋อเนาะจบเอ
เดียวครับ
ลองโทรบังดูอ่ะ ไม่ติดเหรอหรือสายไปบ้าง
มันเป็นตึ๊ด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 
บ่ติดครับ
นางไม่ออนอ่ะป๊อก
เออ
วางยังไงคะ
โอเอะอะอึ
โอโอเอเออะ
จึงจึง
เอาแอร์คือว่าเย็นแม่
ลุ้นลุ้นชั่วโมงนะฮะลุ้นชั่วโมงก่อน
ไอ้กล้องปากที่ลาดกู
อันกุญแจอันอันนี้อย่างบอกเอาเออไม่เหรอรีโมทแอร์ด้วย
จึง จึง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 จัง
เอฟซียูริ
ใช่
มอมี่รีโมทแอร์ ไอ้กล่องปรับดูนั่นรีโมทแอร์
โทรหาพยาบาลบอกให้พยาบาลไปเฮียน
คุยติดแล้ว
ครับ
เดี๋ยว เออ ให้พยาบาลขี่จักรยานไปบอกอยู่เฮียนหน่อยไหม
ปีเลย
มึงได้ไปเวียดนามเด้อ
ประกาศแซ่นะ
เอาพี่แม็กโทรมาเหมือนนี้ครับ
แม่แต่แต่งนานบอก
แม็กจะล้างก่อน
เดี๋ยววางวางวางพี่แม็กก่อนไง
เอาตามแม่ก่อน
ทำไม่เป็น
มันอ่อนบอจูมง
เอาไป
ถ้าจูมงไม่ไปให้ไม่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 พรไปแทนปะนะ ตอนนี้จูมงเราจูมงเราสายก่อน
ตอนนี้ใครดูไลฟ์สดอยู่อยู่ใกล้จูโมงนะคะสกินด้วยนะคะ
แม่พรมันมีมันมีเบิร์ดจูมงมันบอก
แม่นครับอันเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์ใหม่ไหมครับ
แม่พรจะมีเบิร์ด
โทรหาแม่พร
อืม มาเมียทุกคน
เผื่อแม่อยู่บ้านนะลูกหรือแม่ไปไหนแม่ไปเที่ยว
เอฟซีคนอยากไปกันรุ่นภาษา
เอฟซีของรุ่นว่าจูมงสิได้ไปบอ
กูซื้อกดเลขอะไรอีก
เฮ้ยพ่อสองคนเหรอ
ที่เหลือเดินหนึ่งคนแล้ว
ได้แล้วคนหนึ่ง
นี่บอกอ๋อเดี๋ยวคนที่สองคนนี่
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอียงโทรหาญาติก็ได้ค่ะให้ตามหาให้ป้า
แม่
สู สูโมงอยู่ใส่นอ
บ้านเธอกับบ้านจูมงอะไรกันบอกทุกคนหลัง
เดียวกันครับ
อ่ะโทรหาแม่เธอดูหาแม่เธอฟูกอยู่บ้านเดียว
เผื่อเผื่อแม่ติดต่อวิธีเผื่อแม่มีเบอร์จูโมง แม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เอาประกาศหอกระจายข่าวให้นะคะ
เพชรยังไม่เป็นผิวขาวว่ะสมุน
ทุกวันนี้ผิวใสขึ้นน
ไม่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
ผิวใสให้เป็นแบบผิวละเอียดในมือรู้สึกแต่เอาทุกอย่าง
ะ
ฮัลโหล
เลย
เมาอีก
แม่
เอาสิ
ยังค่ะวะ
อืม
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่อยู่กับบอสแม่
เออเออ
ติด
แม่ แม่
จ้าจ้าบอ
อันแม่อยู่บ้านมานี่
อันบอจ้า
พอดีติดต่อจู่ม่งอะไรเมีย
เอฟ ซี เสียง
อัน เอฟ ซีเอฟ
ให้ให้
ซี เขาอันเขาอัน อี พี สี่สิบเวียดนามใช่ไหม แล้วมันจับได้
จ้า
เอฟ ซี ทีนี้เป็น เอฟ ซี น้องยูริ เขาปัดบ้าน เขาปัดบ้าน
ครับที
สี่โอนชื่อน้องจูม่งไปเที่ยวเวียดนามแทนอัน เอฟ ซี ก็เลยว่าโทรหาจูม่งว่าสิไปน้ำบอสันดอ
จ้าเดี๋ยวอันเดี๋ยวแม่โทรหาเบิ่งจ้า
แฮ
โทรเฟซไม่ไม่ไม่มีเบอร์น้องไหมอ่ะ
น้ำน้ำน้องยุรีน่าจะมีอยู่ค่ะ
อืม
บอมี่จ้าอยู่ดีกับบอมี่ค่ะแม่
ยูริกับบอมี่
บ่มีเบอร์อ้ายบ่ค่ะ
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นงั้นก็ลองลองแม่ลองติดต่อให้หน่อยนะเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งเด้อนะ
จ้าจ้า
ก็จะไปหรือมั้งเปอร์เซ็นต์มันจะไปบอถ้าหนูคิดว่ามันจะไปไหมลูก
กับห้าสิบห้าสิบ
อืม
ให้บอล่ะให้กูว่าเสียอีหล่ะ เอฟ ซีกับทายวันนี้
อืม
เอา
รุ่นรุ่นก็หาผู้โชคดีเดี๋ยวประมาณนี้ตอนนี้
มุกกี้ว่ารุ่นนานๆแล้วมันรุ่นนั้นจุ่มมงอีก
เออ ลุ้นสองต่อ
เอาน้องน้องผู้หญิงอยู่บ้านมีเฟซมีอะไรไหม
น้องเรียนโทรศัพท์ยังก็บ่เปลี่ยน
น้องหน่อยครับเด้
แม่นครับ
ของอันนั้นน้องหน่อย
เอาขาบ้านเขาไหนนี่ขาบ้านบอ
ข้างบ้านเพิ่นก็มีแต่ผู้เฒ่าครับมีแต่ยายอยู่
อ๋ออันหลังบ้านไว้ไหมบอ
ซื้อโมบายซื้อโมบายนี่อย่างที่จะโทรหาพยาบาล
โมไม่อยู่ โมไม่บ่ โมเสียน้ำกันนะมึงไปหาไอ้กูแน่นะนี่
หมู่ หมู่บ่บ่อยู่บ้านจักคนครับ
โอ
โอ้ฮะนี่คือบ้านบ้านหลังมาดิ
้
ไป
บ้านที่ใส่นี่
สำหรับบ้านหมู่สิอยู่คนละบ้านครับหมู่คนละอยู่หมู่บ้านครับ
โอ้
สู่
โอ้ยเราพี่น้อง ใช้ดานิกไงก็เลยผิวขาวแม่นี่ล่ะผิวจริงป่ะนี่
เออ
ก็จันจริงไหมครับผม
เอาก็เป็น
อื
สบู่เป็นบ่
มเอาทิชชูมาเสียทุกวันจริงบ่
ได้ครับ
ผิวจริงอยู่ตัวนี้ก็จะผิวเนียนอยู่ผิวเนียน
ไม่ได้ตากแดดตากลมเหมือนเดิมเขาแบบ
เออมันไม่ได้เป็น เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นนักร้องอันนี้
เออ แต่ไป ยกกระสอบเขาอยู่ได้เหมือนกัน
<laughs> เอาละบอกเอาขนาดตัวเนาะ
ตัวหาย้ายมา
ย้ายกับบ่มีสารบอก
แม่นครับ
อ๋อ
เพิ่นมีอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นเรียนเรียนหยังบ่เปลี่ยนจักอย่างครับ
ขอแม่หลัง
เอาคนลาแผลได้บอก ปตีที่ติดบอก
ก็ก็อย่างนี้เดี๋ยว
ต้องต้องลองดู
ลองลองโทรสิเราพยายามให้ เอฟ ซี เห็นความพยายามของเราว่าเราอันนี้เลย
อยากให้โปร่งใสแหละอยากให้อยากให้เจ้าตัวรู้ตัว
ไม่พอกระจายข่าวผมว่าก็ว่างเราแบบโทรหาพี่บ้านเรากระจายกระจายข่าวตรง
แต่ยังมาเมื่อวานนี้อย่างเซเลเซอร์
ลองจุโมงเราทดสอบได้ดูบอกลา
พัดลุน
คุณยาย
บ่ได้คือเก่าแหละครับ
เป็นยังล่ะ
งั้นขอเป็นที่อยู่แล้วกันนะคะเราจะได้เขียนจดหมายไปหาจูมง
เออ
เดี๋ยวลองเบอร์นี้เบิ่งก่อนนะครับเบอร์
เออเออ
เพื่อเป็นเบอร์จูมง
เราพยายามพยายามลงนะ ปรารถนาจูวงสิได้ไปบ่
เขาจะบอกว่าถ้าอืม
แต่บักอันอุ้ยอุ้ย
หืม
หายไปแล้วกันอันใช่ไหมวันนี้ที่เราขวัญไหม ช่องเก่าไหมเรื่องที่นายไหม
อืม
สิจอบเฮ่เลยด้วยนี่
รี
เฮ้ยหาเฮ้ยมัน
อืม ไปเตอร์ นี่
อันนี้เบอร์เก้าบอก
บ่รู้ครับว่าใช้เบอร์นี้หรือเบอร์ใดครับ
เอาขึ้น
โอ้ไม่
ตื้อดื้อ
แต่แต่ชื่อเมมไว้เป็นชื่อจูมงเลยครับ
เอาอังซีแหละไปเอาเป็นมาคนที่เขาไม่สิทธิ์ให้จุ่มงไปแล้ว
อืม
แล้วแต่จุ่มงจะไปไหนจะมาอีกที่หนึ่งแต่ว่าเราข่าวอีกที่หนึ่งใช้สิทธิ์พูดว่าไป
โอเค
แต่แต่
เพราะว่ามันหมดโควต้าจับเราแล้ว
อ่ะโอเคแต่แต่อยากให้
แม้ว่าเขาตายแล้วเก่า
เอฟ ซี อย่างนี้นะคะ เอฟ ซี ไปกดดันจูมงให้จูมงไป
เออ
เออ ไปกดดันจูมงให้จูมงไป
ได้ครับ
เออเพราะว่า
ถ้าจุ่มงเราสินะบอสจะมาเหนื่อยกับการจับอีกบอสจะประสาทแล้ว
ไม่จับแล้วไม่จับแล้วถ้าจูถ้าจูมงไม่ไปก็คือจบถ้าพี่
เออ หรือจุ่มงจะมอบให้ใครไปแทนก็ว่ากันอีกทีนึง
อ่าถ้าถ้าพี่อะไรนะอีกคนนึง
พี่อะไรนะแม่
ซาซิโบน
ถ้าพี่สัสิมนเพิ่น
นามสกุลอะไรนามสกุลอะไร
เพิ่นเปลี่ยน บอลูอะไร
กอบเกลือ
กอบเกลือ
เออ
ไม่ใช่กลัวกบ แต่เออถ้าสกุลแปลว่ากลัวกบ
ไม่แต่ถ้าพี่ศาสิมนใช่ไหมถ้าพี่ศาสิมนสละสิทธิ์อีกหรืออะไรอีกกับกับโอเคจบในการ หาคนจิไปเปลี่ยนหน้าโอเคป่ะคะถูกต้องไหม
แสดงว่าตอนนี้สองสิทธิ์ได้แล้ว
ใช
อ่
แต่
่
า
ว่าคนแรกก็โอเคแล้วคนที่สองก็โอเคแล้วแต่ว่าสิทธิ์นั้นได้กับเขาเด้อเนี่ย
อ่า ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นรูปว่าจะขึ้นรูปว่าสองท่านนี้ขึ้นกรอบจะลง
อ่ะ แมน
อ่า
เฟซว่าสองท่านนี้ร่องบินไปแล้ว
ผู้โชคดี
ที่
เออ
เออ
ไปกลางปีกด้วยกันที่เครื่องบิน เอาละพี่น้องฝากในหมดแรกห้องงานใส่ลูก
แมลงอยู่วันนี้อยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะค
อ่
อุบลราช
ะ
า
ธานีเป็นงาน
อุบลราชธานี
งานปีใหม่เป็นงานพลุเป็นงานอะไรอย่าง
เดช
เอาเหรอบุ้มบัมเหรอ
นี้ใช่
อุ้ย
บางบาง
คู่เลยเหรอแม่
อ่า
น่าจะโบทบอก
เออเลิศ